คนละครึ่ง อุ๊งอิ๊งขยับรุก ‘เศรษฐาเงื่อนไขดีลลับกลับบ้านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้กระแสในเรื่องของเป็นนายกนะครับคนละครึ่งก็คือสี่ปีนะนายกคนละสองปีเนี่ยก็เริ่มออกมามีการมีพูดมีการวิพากษ์วิจารณ์ยิ่งนะครับตอนที่นักข่าวถามนะครับถึงนายกแล้วนายก ‘เศรษฐาบอกว่าเป็นการพูดเล่นพูดจริงว่านายกคนไหน <laughs> นายกคนไหนประเทศไทยมีนายมีนายกสองคนนะโอ้โหเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเลยนะครับแล้วตอนนี้ท่าทีในการพบพบนะครับ ‘เศรษฐาพบกับอุ๊งอิ๊งนะครับแล้วก็มีหลายๆคนที่ออกมาแล้วตอนนี้ การขยับนะครับของ ทางคุณ ทางตระกูลชินวัตรละกันทางตระกูลชินวัตรละกันนะครับการขยับท่าทางทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงพจมานเองนะครับที่ออกมานะครับก็เป็นคุณแม่ของคุณอุ๊งอิ๊งไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของคุณอุ๊งอิ๊งเองหรือว่าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเองหรือว่าท่าทีและสิ่งสำคัญตอนนี้ตามที่เราทราบก็คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็น หัวหน้าของพรรคเพื่อไทยแล้วซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็มีมีคนมาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่แต่ละคนจะคิดไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใครจะคิดไปแนวไหนหรืออะไรเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าตามที่เราทราบว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ความรู้สึกของประชาชนบอกว่ารัฐบาลเนี่ยคือรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อไทยไปเป็นนั่งร้านให้แล้วก็นายกก็เป็น ‘เศรษฐาทวีสินซึ่งแน่นอนครับว่าการที่นายกจะเป็นคุณ ‘เศรษฐาได้หรือนายกเนี่ยจะเป็นของอุ๊งอิ๊งได้เนี่ยแน่นอนครับต้องขั้วอำนาจเดิมจะยอมให้เป็นหรือเปล่าหรือจะใช้วิธีการก็คือว่าหนึ่งก็คือรอให้สวหมด หมดวาระไปก่อนเพื่อสวหมดวาระไปแล้วสวไม่สามารถเลือกนายกได้แล้วก็จะเป็นอ่าคุณ ‘เศรษฐาจะไอ้นี่หรือเปล่าและให้คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาแทนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ารอดูกันไปแต่ที่แน่ๆสถานการณ์การเมืองตอนนี้นะครับอ่า ‘เศรษฐาเองก็ต้องบอกว่ารับศึกหนักนะครับทั้งหลายด้านทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องตอนนี้ที่หนักสุดก็คือเรื่องของแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเพราะยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากตรงไหนที่สำคัญก็คือว่ายังไม่มีความชัดเจนอะไรตรงไหนเลยอันนี้ก็คือเป็นเกมการเมืองหรือว่าอันนี้ก็ต้องติดตามกันไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีข่าวข้อมูลอะไรที่มาวิเคราะห์เราก็มาวิเคราะห์มาพูดคุยกันมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราสามารถจะพูดคุยกันได้ซึ่งแน่นอนครับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งคนชอบและคนที่ไม่คนที่ไม่ชอบเพราะส่วนใหญ่คนเขาอยากฟังในสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ว่าเฮ้ยคนนี้ต้องเป็นแบบนี้เนี่ยคนนี้ต้องพูดแบบนี้เนี่ยคนนี้ต้องพูดมันเป็นเรื่องปกติแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราในฐานะประชาชนผมย้ำเสมอว่าประชาชนไม่สมควรจะมาทะเลาะกันเองวันนี้เราไม่ชอบพรรคการเมืองไหนนะครับอยากจะจับผิดพรรคการเมืองนั้นจะอยากจะวิพากษ์พรรคการเมืองนั้นอยากจะวิพากษ์นักการเมืองคนนั้นคนนี้ตามตามสบายเลยครับเราก็สามารถมีช่องของเราเองเราสามารถที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ของเราเองได้สามารถพูดได้เลยแต่อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะกันถามว่าวันนี้ เราจะไปเดือดร้อนแทนนักการเมืองเพื่ออะไรเราจะไปเดือดร้อนแทนรัฐบาลเพื่ออะไรเราจะไปเดือดร้อนแทนฝ่ายค้านเพื่ออะไรเราจะไปเดือดร้อน แทนนักการเมืองคนไหนเพื่ออะไรเราจะไปเดือดร้อนกับรัฐบาลนะครับเวลาที่คนมาว่าคนมาวิพากษ์วิจารณ์คนมาพูดถึงรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลเนี่ยถามหน่อยเถอะครับว่าเราจะต้องไปเดือดร้อนทำไม นะครับเราจะไปเดือดร้อนทำไมเราไม่เห็นจำเป็นต้องไปต้องไปเดือดร้อนเลยเออถ้าเขามาด่าพ่อเราด่าแม่เราด่าครอบครัวเราด่าพี่น้องเราเออเราค่อยไปเดือดร้อนหน่อยแต่วันนี้เขามาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายแต่เพียงแค่เราไม่ชอบแล้วเราต้องไปด่ากับเขาเราต้องไปใช้คำพูดแรงๆกับเขาเราต้องไปใช้คำพูดหยาบคายกับเขามันเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อประโยชน์อะไรหรือว่าเรารับเงินเพื่อจะมาโจมตีเขาอย่างที่บอกว่าหลายๆคนถามผมว่าเฮ้ยใครจ้างผมมาทำผมบอกไม่มีใครจ้างผมหรอกครับวันนี้ผมบอกแล้วผมย้ำเสมอผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับข่าว นะครับและจุดยืนผมคือฝ่ายค้านครับประชาชนเป็นประชาชนฝ่ายค้าน จะไม่มีการสนับสนุนรัฐบาลและถามว่าวันนี้เฮ้ยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรือเปล่าไม่ใช่ครับ นะครับถ้าอีกสี่ปีข้างหน้ารัฐบาลนี้นะครับไปแล้วแล้วมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาผมก็เหมือนกันครับวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเหมือนกันจับนโยบายของรัฐบาล และถ้าถามผมว่าแล้วทำไมเมื่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ผมไม่เห็นออกมาก็ผมเพิ่งทำช่องเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกห้าแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับแล้วผมจะไปวิจารณ์เขาได้ยังไงล่ะครับวันนี้อย่าลืมนะครับผมเริ่มทำช่องลงคลิปคลิปแรกคือวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกห้าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตอนนั้นก็คือรัฐบาลมันก็ใจนี่แล้วถูกต้องไหมผมก็วิพากษ์วิจารณ์ข่าวข่าวทั่วไปตอนนี้มาเป็นรัฐบาลเมื่อเราได้รัฐบาลแล้วผมก็บอกแล้วและผมก็พูดถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ที่แรกผมย้ำว่าผมนะครับหลังจากที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วผมจะเป็นฝ่ายค้านผมจะมาพูดวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาล ทุกทุกนโยบายส่วนใครถ้าอยากจะชมนะครับอยากจะฟังเสียงชมเสียงอวยรัฐบาลคุณก็ไปหาช่องที่เขาอวยรัฐบาลแล้วก็ไปฟังดูเลยชื่นชมไปฟังเลยครับตามสบายเลยครับแต่ช่องผมรับประกันได้คุณเข้ามาแล้วคุณก็ต้องเจอผมนะครับวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับตั้งข้อคำถามรัฐบาลหรือค้านรัฐบาลนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับจุดยืนผมเป็นแบบนั้นอยู่แล้วส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบก็อย่างที่บอกแต่ผมก็จะไม่ไปทะเลาะด้วยแหละครับถ้าสิ่งไหนที่ผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยคอมเมนต์นี้มันไม่โอเคคอมเมนต์นี้มันจะทำให้ช่องผมเนี่ยนะครับแล้วก็คนในช่องผมเนี่ยเกิดการทะเลาะกันหรือเกิดการไม่ไม่ไม่พอใจกันผมก็บล็อก ออกไปแค่นั้นเองเพราะอะไรครับเพราะผมบอกแล้วว่าช่องของผมผมต้องการให้ทุกคนนะครับถ้าจะออกความคิดเห็นแล้วเอาหลักการมาคุยกันเอาความคิดเห็นมาคุยกันไม่ใช่ไปด่าทอกันมาอะไรกันและที่สำคัญผมไม่ต้องการให้มาทะเลาะกันคุณต่างคนต่างเม้นโอเคแต่ไม่ใช่ว่าวันนี้เฮ้ยเห็นคอมเมนต์แบบนี้คุณไม่ชอบแล้วคุณไปเม้นต่อไปทะเลาะกันเพื่ออะไรครับอย่างที่ผมบอกประชาชนอย่างพวกเราไปทะเลาะกันเพื่ออะไรไปทะเลาะกันเพื่อนักการเมืองเหรอครับไปทะเลาะกันเพื่อพรรคการเมืองเหรอครับไปทะเลาะกันเพื่อรัฐบาลเหรอครับไปทะเลาะกันเพื่อฝ่ายค้านเหรอครับไปทะเลาะกันทำไมครับการที่ประชาชนทะเลาะกันนักการเมืองได้ประโยชน์พรรคการเมืองได้ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันคุณอยากจะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองคนไหนพรรคการเมืองคนไหน ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เลยครับตามสบายเลยครับต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันคือประโยชน์กับประชาชนทุกอย่างส่วนใครประชาชนทุกคนเขามีสมองครับเขาตัดสินใจเขาเองครับว่าเขาอยากจะฟังใครเขาอยากจะเชื่อใครเขาอยากจะนี่เขาเขาไม่เขาไม่เชื่อใครง่ายๆหรอกครับยังไงเขาก็ฟังคนนี้ก็ไปฟังคนนั้นไปฟังคนนี้แต่เขาฟังแล้วเขาไม่ออกมาเม้นหรือไม่ออกมาพูดเท่านั้นเองเขาแค่ฟังแล้วก็วิเคราะห์ไต่ตองด้วยสมองเขาเองนะครับแต่วันนี้นะครับบางคนเนี่ยบอกได้เลยครับแค่เห็นโพสต์ก็มือลั่นแล้ว ครับคือ จะเห็นอะไรก็แล้วแต่ถามว่าฟังคลิปฟังพอฟังแค่เริ่มต้นก็มือลั่นแล้วอันนี้นะครับบอกได้เลยครับคนเหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมผมคิดว่าคนเหล่านี้คือขยะที่อยู่ในช่องเท่านั้นเองมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมเองถ้าเห็นขยะที่อยู่ในช่องผมก็ต้องฝาดขยะนั้นทิ้งนะครับคนละครึ่งนะครับ อุ๊งอิ๊งขยับรุกเศรษฐาเงื่อนไขดีลลับกลับบ้าน ตัวจริงบ้านจันทร์นะครับอุ๊งอิ๊งแพทองธารควงคุณหญิงอ้อนะครับคุณหญิงอ้อนะครับออกงานสถานเก้าอี้เศรษฐานายกรัฐมนตรีคนละครึ่งจะเป็นจริงหรือไม่บนเงื่อนไขดีลลับ ราวแผ่นดินไหวอุ๊งอิ๊งแพทองธารประมุขเพื่อไทยควงคุณหญิงอ้อออกงานสถานเก้าอี้เศรษฐา มาพร้อมข่าวลือนะครับดีลลับคนละครึ่งเหตุที่ไม่เชื่อว่าเศรษฐาคือตัวจริงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมจึงเกิดทฤษฎีสลับกันคนละสองปีฟังดูเหมือนมุกตลกแต่คนชั้นสิบสี่อาจไม่ขำ จึงโจทย์ขานกันไม่จบนะครับกับเหตุการณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมกับมารดาเนี่ยคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เข้าร่วมกิจกรรมของมูลนิธิไทยคมที่ท้องสนามหลวงจังหวะที่คุณหญิงพจมานผู้มากบารมีแห่งบ้านจันทร์สองร่าปรากฏตัวพร้อมกับลูกสาวที่เพิ่งได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคจึงมีการวิเคราะห์กันอย่างมากมายหลายสำนักไปไกลถึงขั้นตระกูลชินวัตรเตรียมดันแพทองธารนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีโดยอ้างนะครับทฤษฎีแบ่งกันคนละสองปีระหว่างอุ๊งอิ๊งกับเสี่ยนิดเศรษฐาทวีสินวันนี้ผมเองมาสวมหมวกนายกรัฐมนตรีวันนี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมเองก็บริหารจัดการหน้าที่ของผมไปคุณอุ๊งอิ๊งก็ทำหน้าที่ของรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ก็บริหารจัดการกันไป เราเข้าใจกันดีไม่มีปัญหาตรงนี้ยืนยันว่าประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีคนเดียว นายกรัฐมนตรีเศรษฐาอธิบายกับนักข่าวนะครับเพื่อสยบข่าวลือ อาการฟุ้งซ่านในโลกโซเชียลน่าจะเริ่มจากภาพการแสดงความยินดีของนายเศรษฐาต่ออุ๊งอิ๊งนะครับที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในว่าภาพเดียวก็แทนคำพูดได้หลายล้านคำภาพของเศรษฐาจุมพิษมืออุ๊งอิ๊งจึงถูกตีความ จึงถูกตีความทางการเมืองกลายเป็นเรื่องนายกรัฐมนตรีคนละครึ่งถ้าไปดูให้ดีผมก็ไม่ได้จุมพิษที่มือท่านผมก็เอามือผมไปลองแล้วมันเป็นความรักเป็นความเอ็นดูเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันก็ขอเลยว่าเรื่องนี้อย่าขยายความกันต่อจะดีกว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาบอกว่าอย่าไปขยายฟาร์มแต่มันก็ถูกลากไปถึงการแสดงความเคารพในหนังดังเรื่อง Godfather เรียบร้อยแล้ว เหตุจากดีลลับมูลเหตุหนึ่งที่มีคนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าเศรษฐาทวีสินไม่ใช่นายกรัฐมนตรีตัวจริงก็ย้อนไปดูก่อนวันโหวตชื่อนายเศรษฐาวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองห้าหกยังมีคนที่ชื่อว่าเศรษฐาจะโหวตไม่ผ่านเพราะต้องมาเปลี่ยนมือเป็นอุ๊งอิ๊ง เนื่องจากมีดีลลับ พาทักษิณกลับบ้านจึงเกิดการสลับขั้วทำให้พรรคเพื่อไทยหันมาจับมือกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคสองลุงคือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ ฉากทัศน์คนกลุ่มนี้จึงเชื่อว่าอุ๊งอิ๊งจะต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรีเสมือนเป็นตัวประกันฝ่ายอนุรักษ์นิยมเมื่อเศรษฐาทวีสินได้มาเป็นนายกก็ยังประเมินว่าเสียนิดคงเป็นได้ไม่นานตามมาด้วยทฤษฎีสลับกันคนละสองปีระหว่างอุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาจริงๆแล้วการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์พิเศษที่มีเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่เพื่อไทยบอบช้ำและเรตติ้งนะครับความนิยมสุดฮวบ เพื่อไทยมีต้นทุนที่จะต้องจ่ายแพงที่สุดก็คือภารกิจพาทักษิณกลับบ้านด้วยการประนีประนอมกับขั้วอนุรักษ์นิยมชั่วโมงนี้ทักษิณบินกลับไทยแล้วมาอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจการตัดสินใจจะส่งลูกสาวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็คงต้องอยู่ที่เงื่อนไขดีลลับกลับบ้าน ตัวประกันทางการเมือง อย่างที่ทราบกันดีกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลางปีกยังไม่ไว้ใจ ไว้ยังไม่ไว้วางใจทักษิณชินวัตรเกรงว่าในวันข้างหน้าทักษิณจะคิดแบบเดิมหรือนอกลู่นอกทางดังนั้นการที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยก็เพิ่มความหวาดระแวงให้กลุ่มฝาจัด ยิ่งอุ๊งอิ๊งแพทองธารกล่าวเต็มปากเต็มคำในวันที่รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากพ่อก็ยิ่งไม่ไว้วางใจดิฉันเติบโตมาในแวดวงของการเมืองได้ได้สังเกตได้ใกล้ชิดทำให้ได้เรียนรู้อะไรมากมายจึงขอขอบคุณดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรคุณพ่อที่ทำให้ได้มาเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงอุดมการณ์ของท่าน ทักษิณเคยเล่าถึงการโคลนนิ่งจากพ่อสู่ลูกว่าอิง เขาใกล้ชิดผมบางทีคนเรานะต้องได้พูดออกมามันเหมือนกับการทบทวนให้ตัวเองผมก็พูดกับลูกดีฝ่าคนเดียวอิงเขาเลยจำที่ผมพูดได้ทั้งหมด ฉะนั้นอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ต้องสดับรับฟังได้ว่ากลุ่มอนิอนุรักษ์นิยมตัวจริงเสียงจริงจะไฟเขียวเมื่อไหร่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ จะไฟเขียวเมื่อไหร่ นะครับถ้าไฟเขียวเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะตอนนี้ก็ยังฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่ยังคลองอยู่นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะมีเพราะตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยไปจับมือ กับ ขั้วรัฐบาลเดิมอยู่ นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้รับประกันได้ว่าถึงเวลาปุ๊บยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีการสลับขั้วนะเป็นนายกเศรษฐานะครับแล้วก็เป็นอุ๊งอิ๊งแน่นอนครับก็ต้องให้ฝ่ายทางนู้นเป็นคนสนับสนุน เป็นไปไม่ได้หรอกครับนอกจากแค่อย่างเดียวจะตัดสินกันอีกสี่ปีข้างหน้าหรือครบวาระนะครับก็คือเลือกตั้งกันใหม่เนี่ยประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินนั่นแหละครับถึงจะออกหัวหรือออกก้อยแต่ตอนนี้เชื่อได้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐาลงเมื่อไหร่นะครับก็แสดงว่าทางฝ่ายที่เขาสนับสนุนก็คือรัฐบาลขั้วเดิมเนี่ยเขาจับมือกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ให้อุ๊งอิ๊งยอมให้อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นด้วยผลประโยชน์ที่ ที่ร่วมกันนะครับผลประโยชน์วันนี้นะครับแต่ละฝ่ายอยู่ตรงนี้นะครับรัฐบาลตอนนี้อยู่ด้วยผลประโยชน์เท่านั้นลองไปดูครับนโยบายแต่ละนโยบายเนี่ยมันคือผลประโยชน์มันคือเหมือนกับว่าวันนี้การสร้างละครตบตานโยบายต่างๆเพื่อให้ประชาชนนะครับปิดปากประชาชนเอาไว้เพื่อไม่ให้ประชาชนพูดแน่นอนครับเมื่อการแข่งขันในการเลือกตั้งครั้งหน้ามาก็สู้กันแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราในฐานะประชาชนเราก็ต้อง เข้าใจการเมืองและเราก็ต้องรู้ทันนักการเมืองเหล่านี้ด้วยว่าวันนี้นักการเมืองเหล่านี้นโยบายอะไรบ้างที่หมกเม็ดเอาไว้นโยบายอะไรที่เป็นนโยบายปิดปากประชาชนบ้างแต่ก็อยู่ที่ทุกคนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้มาตัดสินแทนพวกคุณแต่ผมมาวิพากษ์วิจารณ์มาเพียงแค่ตั้งข้อสังเกตมาตั้งคำถามหรือมาทำให้คุณได้ฉุกคิดเท่านั้นเองส่วนใครจะฉุกคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าจะมาถกเถียงกันในช่องผม ผมไม่มีทางให้ถกเถียงกันอยู่แล้วครับผมจะบล็อกเอาคนที่เขาเรียกว่าอะไรขยะ ที่ผมคิดว่ามันเป็นขยะออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้คุยในภาษาเดียวกันคุยในเหตุและผลมันสามารถคุยกันได้แย้งด้วยเหตุและผลมันก็สามารถแย้งกันได้แต่แย้งกันด้วยคำด่าแย้งกันด้วยสิ่งที่ผ่านมาแล้วอย่างการบอกรัฐบาลนั้นก็เป็นแบบนี้รัฐบาลนู้นก็อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องละนะครับรัฐบาลรัฐบาลที่แล้วทำไมเป็นทำไมถึงไม่ยอมไปพูดอ่ะทำไมถึงมาพูดอันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นคำแย้งหรือเป็นคำพูดที่บอกได้เลยครับว่าคุณไม่มีปัญญา ที่จะหาข้อมูล มาแย้งแล้วหรือถึงได้ใช้คำพูดแบบนี้ผมถือว่าคำพูดหรือคำแย้งแบบนี้คือคำแย้งพวกขยะเพราะฉะนั้นขยะต้องไม่มีในช่องผมครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง